มีมีรถมาส่งที่นี่ด้วย
โอ้ คนที่เกิดปีเราใช่ไหมจ๊ะพี่สาว ตรงไหนจ๊ะ แปดร้อย
แปดร้อยด้านนี้เลยครับแปดร้อย
องค์ สาธุ สาธุดีไม่เป็นโดนจิตโดนใจ
ครับผม
เพราะทุกอย่างก็เป็นอิสระแล้ว
ได้มาร่วมกับเป็นเจ้าภาพผ้าสามสีก็แล้วกันโยมยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็คงจะไม่ไปรบกวนบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกันมากหรอกก็สามารถที่จะสละกันได้ ถ้ามาอเนกประสงค์ของวัดสะตือแล้ว ก็คงจะไม่รบกวนบรรดาญาติโยม
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
ว่า ฝนตก รอรถรอรถรอรถกัน
แต่คนที่ยังไม่ได้มาก็เข้าไปใส่หน้าบน
ขอ
จะไปไหนครับ
ไม่ไม่อยากจะขึ้นเลย แค่เห็นก็เหนื่อยแล้ว ไหนจะบอกว่าจิ๊บจิ๊บ
เป็นไงบ้าง
หายใจไม่ทัน ฮ่าลงแล้ว
เหนื่อยไหม
ไม่เลยไม่เหนื่อย แค่นี้เหรอ
สูงไหม
จิ๊บจิ๊บ
อืมจิ๊บจิ๊บ
อืม
อืม
เดี๋ยวดูสภาพตอนลง
เดินเป็นคนแก่เลย
เดี๋ยวดูสภาพตอนลง
ขาสั่น ก็ตามหาก๋วยเตี๋ยวเรือไงพอได้กินเตี๋ยวเรือแล้วก็เท่ากับว่ามาถึงอยุธยาแล้ว